โยม ช่วงนี้ว่าโยมสิเสพข่าวอ่านข่าวหรือว่าเบิ่งข่าวนี่ ก็อยากให้คัดกรองเบิ่งดีๆ ข่าวจริงก็มีข่าวปลอมก็หลาย มันสร้างขึ้นมาเพื่อให้ไทเฮาแตกแยกกันเด้ข่าวปลอม บ่แม่นหยังเด้ อีกอย่างหนึ่ง สิฝากถึงคอมเมนต์ที่สิมาขอศึกษาธรรมะกับอาตมา อาตมาก็สามารถเสวนาธรรมได้อยู่ แต่ว่าหมู่เจ้าที่สิมาเสวนาธรรมนี่ให้ถิ่มคำเก่าๆออกให้เบิด แล้วก็มารับสิ่งใหม่ๆเข้าไป คันหมู่เจ้าบ่ถิ่มคำเก่าๆเถียงกันบ่เซา ยอมเปิดกว้าง แล้วก็เข้ามาเสวนาธรรมกันเพื่อรับสิ่งใหม่ๆเข้าไป อีกอย่างหนึ่งซุ่มคอมเมนต์ด่า สารพัดเด้ด่าอาตมา ก็บ่เครียดดอก ด่าบักอ้วนนั่นบักอ้วนนี่สารพัดความอ้วน ข่อยอ้วนซื่อๆมันก็ไล่ข่อยไปสึก เบิ่งดูปัญญามัน แต่ว่าอาตมาก็ตอบอย่างคำสุภาพดอกอ้วนผิดแม่